ไอ้พวกหน้าหี กดแชร์ให้กู ไม่อยากกดแชร์ไม่แชร์ออกไปไม่ต้องมาดูกู Thank you เอายาเส้นใส่ลงไปในรางปิดอัดนะครับปิดอัดนะฮะ อันนี้คือมวลเปล่าตัวนี้คือตัวมวลเปล่ากล่องหนึ่งมี200มวลนะครับ มีให้ด้วยนะครับเซตนี้นะครับ390 บาทกล่องหนึ่งมี200มวลมีเครื่องอัด1ตัวมีก้นกอง200มวล1กล่องแล้วก็ยาเส้นให้อีก1ห่อนะฮะ ดูนะฮะเอายาเส้นใส่ลงไปในรางอันนี้คือมวลเปล่าครับ มวลเปล่าเสร็จแล้วสังเกตดูนะครับยาตัวนี้ที่อยู่ในรางเนี่ยเราจะนำเข้ามวลตัวนี้นาทีหนึ่งทำได้เป็นซองครับนาทีหนึ่งทำได้เป็นซองนะฮะ แค่นี้เองครับง่ายไหมฮะ ง่ายมากนะครับง่ายมากๆนะครับคือไม่ว่าจะเป็นกองทิพย์เป็น LM เป็นมาบโลนะครับคุณสามารถที่จะทำบุหรี่ได้ตกซองหนึ่ง15 บาท สนใจสินค้าทักข้อความเข้ามาในเพจนะฮะเดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์ เดี๋ยวกูจะอ่านคอมเมนต์นะกูบอกเลยเดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์ทุกคนวันนี้สำหรับ
คนที่พิมพ์สั้น
ไม่ต้องมาดูกู นะไม่มีกลุ่มไม่ต้องมาดูกูนะ ไม่มีกลุ่มไม่ต้องมาดูกูนะ มาดู
การสาธิตการทำบุหรี่ด้วยตัวเองนะฮะ ใครจะเกรียนกับกูนะใครจะเกรียนกับกูกดแชร์กูก่อน10แชร์เข้ากลุ่มไหนก็ได้อันนี้คือมวลเปล่า
เดี๋ยวจะอ่านคอมเมนต์รอแป๊บ
นึงไอ้หน้าหีคนเข้ามาดูเยอะๆก่อนไอ้สัตว์
กดไลค์เพจไป กดแชร์ไปก่อนไอ้หน้าหี กูอ่านให้ทุกคนนั่นแหละมึงจะใจร้อนไปไหนไอ้หน้าส้นตีน ใครที่จะเกลียนกับกูกดแชร์กูก่อน10แชร์เข้ากลุ่มไหนก็ได้ กูอ่านให้ทุกคนไม่ต้องห่วง กดแชร์ก่อน10แชร์เข้ากลุ่มไหนก็ได้ ถ้าจะเกลียนกับกูต้องกดแชร์ให้กู นะถ้าจะเกลียนกับกูต้องกดแชร์ให้กูก่อน10แชร์10กลุ่ม อาแปะ มีใบมะกรูดขายไหมเอา10 บาทไอ้หน้าหีกูขายอุปกรณ์ทำบุหรี่ไอ้ควาย ยาเส้นมีกลิ่นปลาร้าไหมบ้านพ่อเสียไอ้สัตว์ยาเส้นมีกลิ่นปลาร้าไอ้หน้าหี ทีแรกไม่อยากกวนนะแต่ผมถามดีๆลุงด่าผมทำไมเอ้าไอสัตว์ก็ของกูสายด่าอยู่แล้วไอ้เหี้ย นะ คนทำมาหากิน ทำไมต้องไปว่าลุงเขาด้วยไม่เข้าใจขอบคุณนะจ๊ะ เห็นกระเทียมซื้อกระเทียมไอสัตว์ไม่มีกระเทียมไม่น่าหี สาระครับลุงสูบน้ำดื่ม มากอะไรไอสัตว์รับยาช่อง5ไปเมืองไอหน้าหี ผม inbox ไปแล้วครับผมจะสั่งข้าวเหนียวไป inbox สั่งข้าวเหนียวหาพ่อเหรอไอ้หน้าหีเอาไปติดหีแม่มึงเหรอข้าวเหนียวไอสัตว์ฮะ ดูดเอาควันออกหูโชว์หน่อยไอสัตว์ มันดูดยังไงไอ้หน้าหีไอออฟกวนส้นตีนกูมึงแชร์ให้ด้วยไอ้หน้าหี ผมเข้ามากลุ่มครับไม่เกรียนครับผมแชร์ให้ขอให้ลุงขายของดีๆครับพ่อค้าเหมือนกันขอบคุณมากครับตั้มเข้ามาดูพี่หลายรอบแล้วเนาะ อ่ะแชร์ลงกลุ่มตาบอดไอสัตว์มึงอยู่กลุ่มไหนพ่อมึงอยู่กลุ่มไหนกลุ่มตาบอดมึงก็แชร์ไปกลุ่มนั้นไอ้เหี้ย นะฟังเสียงก็ยังดีไอสัตว์มีข้าวมันไก่ไหมข้าวมันไก่หมดหน้าหี เหลือส้นตีน เอาไปอัดพริกแกงได้ไหมครับอัดให้พ่อมึงเลยไอสัตว์มีลาบเสือดำขายไหมไอสัตว์เสือดำมันตายนานแล้วมึงกินลาบมันคงไม่อร่อยหรอกไอ้หน้าหีนะพันลำได้ไหมพันลำให้ตัวหนึ่งไอสัตว์ไม่ได้พันลำพันแดกไอ้ควย อย่าไปยุ่งกับสิ่งผิดกฎหมายนะไอ้เหี้ยสินค้ากูถูกกฎหมายไอสัตว์ ดีครับกล้องหน้าชัดมากครับ โอเค thank you แชร์เข้ากลุ่มมะเร็งให้แล้วไอ้หน้าหอ ไอสัตว์ สูบมวนเปล่าประหยัดกว่าไหมครับมึงก็ไม่ต้องใส่ยาเส้นไอ้หน้าหีถ้างั้นมึงก็เลิกดูดไปควยนะส่งมาเดี๋ยวส่งมาให้ไปรีวิวนะไอสัตว์เดี๋ยวกูแจ้งตำรวจจับมึงเลยนะ ไอ้หน้าหี พันลำให้หน่อยไอสัตว์ไม่มีพันลำไอ้หน้าส้นตีน ลุงนัดรับกลางทะเลได้ไหมไอสัตว์มึงใส่ชุดบิกินี่ไปนะไอ้หน้าหีสวยไอ้หน้าหีไอ้ฟุกนนทกรไอ้หน้าหนอแตดไอ้ติ่งแตด เย็นกว่าน้ำแข็งไหมครับไปถามพ่อมึงดูไอ้หน้าหี ลุงเพิ่งกลับมาจากอเมริกาหรือลำลูกกาครับ เพิ่งกลับมาจากอเมริกาครับเพิ่งกลับมาจากอเมริกาได้ประมาณ 4-5 เดือนเอง แชร์เข้ากลุ่มคนบ้าให้แล้วครับดีมากแชร์เข้าไปเลยไอสัตว์นะมึงอยากแชร์เข้ากลุ่มไหนมึงแชร์เข้าไปไอ้หน้าหี10 กลุ่ม10 แชร์ แล้วมาเกลียนกับกู ตกลงลุงจะขายหรือจะด่าเรื่องของกู อยากซื้อก็ inbox ไป อยากโดนด่าก็คอมเมนต์มาแล้วก็กดแชร์ให้ด้วยไอ้หน้าหี ลุงอย่าไปถือคนแบบนี้เลยครับก็แค่มาดูคนบ้านะกูบ้าไอสัตว์มึงก็บ้าไอ้เหี้ยมึงก็พอกันแหละไอ้เหี้ยมันถึงไปกันได้ไอสัตว์ไอ้หน้าหี ซอทองครึ่งสลึงตีโป่งได้ขนาดไอสัตว์ค่ากำเนิดแพงกว่าค่าทองไอ้เหี้ยตีโป่งอย่างดีไอสัตว์ มึงก็มองซะนี่เลยทองครึ่งของครึ่งสลึงไอสัตว์ตีโป่งเนี่ย นะ ค่ากำเนิดแม่งค่าตีโป่งเนี่ยแม่งแพงกว่าค่าทองไอสัตว์ นะ ส่งมาบนเครื่องบินได้ไหม ไอสัตว์ตกเครื่องบินตายนะมึงไอหน้าหี เครื่องซักผ้าซื้อมาไม่ถึงเดือนเอ้ยอย่าพิมพ์ยาวไอสัตว์กูไม่อ่านไอหน้าหีพิมพ์ยาวๆกูไม่อ่านไอ้ควย มึงพิมพ์เหี้ยอะไรนักหนามึงกลัวไอสัตว์มึงอย่าพิมพ์ยาวไอหน้าหี พ่อมึงตายเหรอไอสัตว์มึงจะให้อ่านประวัติเหมือนพ่อมึงตายเหรอไอ้เหี้ย พิมพ์มาสั้นๆอ่านง่ายๆเข้าใจง่ายๆไอ้ควยแล้วพอกูไม่อ่านก็มาได้ว่ากูมางอนกู ไอ้สัตว์ เป็นเหี้ยอะไรมากป้าพวกมึงเนี่ยฮะ ไอสัตว์ค้างบ้านเลขที่หน่อยไอสัตว์มันเอาที่อยู่มาเพียบเลยไอ้หน้าหีมึงเอาแค่เลขที่บ้านมาก็พอมั้งไอ้หน้าหี ใครไม่ชอบกูอย่ามาดูกูนะไม่สุภาพนะ ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากประหยัดนะฮะอุปกรณ์ตัวนี้สามารถประหยัดได้นะครับตกซองหนึ่งแค่15 บาทเท่านั้นเองนะ
ไม่ว่าจะเป็นกองที่เป็น LM เป็นมาบโลคุณสามารถทำได้ซองหนึ่งแค่15 บาทคือเลิกไม่ได้มาประหยัดเถอะครับผมไม่ได้สนับสนุนให้ใครสูบบุหรี่นะครับแต่ถ้าเกิดว่าเลิกไม่ได้คุณต้องประหยัดถ้าเลิกไม่ได้คุณต้องประหยัดครับนะฮะเศรษฐกิจตอนนี้รายรับกับรายจ่ายไม่เท่ากันนะรายจ่ายเยอะกว่าครับถ้าคุณยังสูบบุหรี่อยู่ทำไมคุณไม่เลิกล่ะครับเลิกไปเถอะถ้าเลิกได้เลิกไปเลยนะฮะแต่ถ้าเกิดว่ามันเลิกไม่ได้ล่ะครับมาประหยัดดีกว่าโทนี่แนะนำนะโทนี่แนะนำเอาตัวนี้ไปประหยัดแน่นอนนะยาเส้นมีทุกตัวกองทิพย์ LM มาบโลสามารถทำได้หมดนะครับดูนะครับเอายาเส้นใส่แล้วเราจะนำยาเส้นตัวนี้เข้ามวนตัวนี้นะฮะ แล้วก็ปิดอัดครับแล้วก็รูดนะฮะ1 2เรียบร้อยครับออกมาเป็นมวนละแค่นี้เองคือสูบจัดประหยัดได้คือไม่ว่าจะเป็นกองที่เป็น LM เป็นมาบโลวันเดอร์สกอร์เอเอะไรมียาเส้นให้ทุกตัวสนใจสินค้า inbox เข้ามาในเพจได้เลยนะฮะสนใจสินค้า inbox เข้ามาในเพจ
ทำเป็นพูดเพราะกูไม่ซื้อไม่ซื้อก็เรื่องของพ่อมึงไอ้หน้าหีนะกูไม่ได้ขายให้มึงกูขายให้คนที่เขาอยากซื้อไอ้ควายสมองหมาปัญญาควายปะบอกพ่อไปเย็ดควายไอ้สัตว์นะไม่ซื้อกูกูก็ไม่ได้ว่าไอ้เหี้ยนะไม่ต้องมาบอกกูไอ้หน้าหีนะ นะฮะอ่ะดูนะครับเอายาเส้นใส่แล้วก็เอามวลเปล่าตัวนี้เข้ามวลนะฮะ ง่ายไหมฮะง่ายมากนะครับตกซองหนึ่ง15 บาทเท่านั้นเอง ตกซองหนึ่ง15 บาทไม่ว่าจะเป็นกองทิพย์เป็น LM เป็นมาบโลคุณสามารถทำได้ตกซองหนึ่งแค่15 บาท สาระครับบอกว่า บุหรี่ผมไม่ออกตายครับอะไรเนี่ยไอสัตว์ไปรับยาช่อง5ไปมึงไปไอหน้าหี มีเครื่องอัดบุหรี่อัดแน่นเหมือนซองไหมครับอยากถาม เฮ้ยมันเยอะเกินไอสัตว์ข้อความแม่งเยอะเกินไปแล้วไอหน้าหี มึงพิมพ์เยอะเกินไปสัตว์พิมพ์สั้นๆไอหน้าประจวด เดี๋ยวกูอ่านคอมเมนต์นี้ก่อนรู้สึกว่าจะเข้าข้างกูนะเจนนี่จิราเจนจิราเจนจิราเจนนี่จิราโอ้โหเชี่ยกูแบบกูภาษาอังกฤษเป๊ะมากเจนจิราว่องตะคุณ คนสมัยนี้เป็นอะไรกันคนเขาทำมาหาคะเขาทำมาคนเขาทำคนเขาหาเช้ากินค่ำเข้ามาดูเฉยๆก็ได้ไม่ต้องไปกวนตีนทำไมต้องไปเกรียนใส่ลุงเขาด้วย ก็ไม่อยากด่าหรอกแต่พวกเกรียนน่ะ ก่อกวนดูและคอมเมนต์เกรงใจลุงเขาหน่อยลุงเขารุ่นพ่อแล้วเห็นไหมคนรักก็มีคนรักกูเป็นร้อยอ่ะ คนรักกูเป็นร้อย <laughs> ไอสัตว์หน้าบานเลยกูไอสัตว์ไอหน้าหีนะขอบคุณมากนะจ๊ะน้องนะฮะขอบคุณมากครับปล่อยให้เขาเกลียนไปลูกนะถ้าเกลียนแล้วมันแชร์ก็ปล่อยมันเกลียนไปนะครับขอบคุณมากสำหรับที่เข้ามาดูเนาะ เจลผมใส่ยี่ห้ออะไรครับไม่กระดิกเลยน่าจะของดี ของโอซิสครับของโอซิสนะครับขวดหนึ่งกระปุกเล็กๆเอง600กว่าบาท ตอนนี้โครงการนาซาเอายาเส้นไป อวกาศไอสัตว์ไอหน้าหีไปรับยาช่อง5ไอควย ไอเหี้ย แก่จนหัวขาวหมดแล้ว ใกล้จะตายแล้วยังพูดไม่รู้เรื่องอีกเหรอ รอ คนมีอายุอ่ะ ก็ไม่เป็นไรครับไม่อยากดูผมก็ไปนะไอ้หน้าหีนะสักวันต้องทำให้ดีกว่านั้นนะคือกูไม่ได้ต้องการให้มึงมาดูกูไอ้หน้าหีและมึงอย่ามาโลกสวยในเพจกูไอ้สัตว์ ไปจอระลีออกไป ไอ้เหี้ย กวนส้นตีนไม่ชอบกูไม่ต้องมาดู กูเป็นของกูแบบนี้กูขายของของกูแบบนี้มานานแล้วไอ้สัตว์ หน้าหี ใช้อุดท่อน้ำได้ดีมากไอ้สัตว์มึงเอายาเส้นไปอุดท่อน้ำเหรือไอ้หน้าหี หมูฝอยข้างหน้าว่าไอ้สัตว์ไม่ใช่หมูฝอยยาเส้นไอ้ควย สั่งมาแล้วใช้หนีผ้าดีมากไอ้สัตว์อุปกรณ์ทำบุหรี่ไอ้หน้านแตด ทำไมต้องด่าพี่เขาด้วยวะเขามาขายของนะไอ้พวกที่ชอบกวนเขานั่นเห็นไหมรักกูเป็นร้อยไอ้สัตว์คนรักกูเป็นร้อย กูมั่นใจ นะอย่าไปด่าลุงเขาเลยครับลุงเขาทำมาหาแดกเหมือนกันขอบคุณมากนะครับเอายาเส้นไปลากรถไอสัตว์ยาเส้นมันไม่ได้เหนียวขนาดนั้นไอ้ควยไอ้หน้าหนอแตดไอ้หน้าหนังหี สั่งกินตดพระเยซูไปหนึ่งชุดยังไม่ได้เลยไอสัตว์กินขี้กูก่อนไหมไอ้หน้าหี เอากินขี้กูไปก่อนไอสัตว์ แกขายของกวนแกทำไมน้อ แกอยู่อีกไม่กี่ปีหรอกไอสัตว์มึงจะเข้าข้างกูหรือมึงจะแช่งกูไอ้หน้าหี